เร็วมากครับ
เรามาเชียร์กีฬาหญิงป หนึ่ง หกสิบเมตร ขอเสียงเชียร์ นักกีฬาด้วยค่ะ
จรวดในความเร็วของป หนึ่งหญิงมาแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหสีไหนมาแรง
มาเลยครับสีเลย
สีไหนมาแรงสีไหนมาแรงสีไหนมาแรง
ม่วง ม่วงชมพูเรียบร้อยครับผม ครับนี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขันกีฬาภายในของเรียนเชิงชุมราชนุกูลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตอนนี้เรากำลังทำการแข่งขันกรีฑาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันกีฬา
สวัสดีครับชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่อเด็กชายอีลิคครับ
อีริกนะฮะอ๋อเป็นลูกครึ่งเหรอ
ฟังเสียงนกหวีดครับ
ครึ่งประเทศไหน
ธงขาวพร้อม
สวีเดนครับ
สวีเดนโอ้หล่อนะเนี่ย หล่อเลย
ปล่อยตัวปสองมาครับปสองชายครับโอ้เร็วจริงๆครับลูกนี้ครับเร็วมาก
เขาเป็นลูกครึ่งเลย วันนี้ อยู่สีไหนวันเนี้ย
สีฟ้าครับ
ครับเร็วจริงๆเอาไม่อยู่ครับ
อยู่สีฟ้า เป็นนักกีฬาด้วยไหม
ไม่ครับ
อ๋อมาเชียร์อย่างเดียว
ไม่
เรียบร้อยครับน่าจะเป็นม่วง
ไม่ลงครับ
อ๋อ
ครับ
รู้จักรู้จักลุงพลป้าแตนไหม
รู้จักครับ
และการแข่งขัน้
โอ เอฟ ซี ไหม
อุ้ยสงสัยอ่ะสีม่วง
ครับ
ถ่ายรูปกับลุงพลหรือยัง
ทีมอะไรคะสีม่วง
ถ่ายแล้วนะ
สีม่วงเอาตัวทีสีม่วง
ดีใจไหมที่ลุงพลมาที่โรงเรียนวันนี้
อะไรครับ
ดีใจไหมที่ลุงพลมามาที่
ถูกใจสีม่วงเลี้ยงกระต่าย
ดีใจ
โรงเรียนวันนี้
ครับเลี้ยงกระต่าย
ครับ
อ๋อดีใจนะ
เยอะเลยครับ
ตรวจแล้วปรากฏว่ามีน้ำแดงนะอย่าดูรอยนะสีม่วง
วันนี้ลุงพลก็มาแจกขนมด้วยมา นะฮะ นะดีใจเนาะ
เรามาเชียร์กันต่อค่ะกีฬาหญิงชั้นป
ครับ อ่ะ
สอง หกสิบเมตรค่ะ
ลุงพลสู้ๆเราพูดดิ
ลุงพลสู้ๆครับ
โอ้สุดยอดเลยน้องอีริกนะครับน่ารักมากเลยนะครับ
เอาละ มาเลยครับปสองยิงครับปสองยิงโอ้เหลืองเร็วจริงๆครับ เฮ้อวิ่งเร็วมากครับ